10 นิ้วประนมก้มกราบหน้านาย
ขอบคุณแม่ๆที่อุ้ยมาดู
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มาเชียร์คุณโดยเฉพาะเลย
แม่จ๋าปู่ย่าตายายจ๋า
ไปรับรางวัลรับรางวัลรับ้รางวัลโอ้ยขอบคุณ
โอ คณะลิเกอยู่ได้ก็เพราะแรงใจแรงเชียร์ของท่านผู้ชมนี่แหละครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ขอบคุณนะลุง
ถ้าจะให้ผมใจคนเดิมอุ้ยโอ้โห โอ้ยเอาปากประกบปากไหมปากประกบปากไหม ลิ้นพันกันทั้ง80 รอบควัก ดูสิ
แม้ช่างงามเหลือเกินนะแม่จ๋า
อุ้ยหวานจริงๆโอ้ยพ่อคุณ
คนอะไร คนอะไรสวย
อุ้ยพระเอกแม่ยก
โอ้
ถ้าเป็นผมหล่ออย่างนี้หน่อยไม่ได้ แม่ยกจะให้เป็นเข่งเลย เอ๊ะแล้วของกูทำไมไม่มาสักทีวะ หยุด เฮากันไม่เลิก เสด็จพี่
เข้าอกเข้าใจ
เข้าอกเข้าใจ วันเดือนดับ ฉันอยากได้เมียทั้งสองพระองค์เสด็จพี่
เอาไปเลย ฮะ
เสด็จพี่
ฮะ
เสด็จพี่ต้องห่วงไม่ใช่เอาไปเลย
โอ้โห
เสด็จพี่เพคะ ไม่ได้นะเพคะเสด็จพี่ให้ง่ายๆไม่ได้นะเพคะ
ลืม ตรงนู้นสวย ไม่ได้ ยังไงยังไงก็ไม่ได้
แน่ใจ
มเหสีของเราสวยบาดใจแบบนี้
ห่วงเหรอ
ใช่
หมดแรงจะมาให้น้องช่วยไม่เอานะ
ไม่ก็ไอ้เรื่องนั้น
ถ้าอย่างนั้นสมควรตายหึง สมควรตายนะพี่ชาย
สู้เลยเพคะเสด็จพี่
วันนี้ขอไว้ลาย
ระวังตัวนะเพคะเสด็จพี่
ตัวน้องรัก อย่าอยู่เลย
เสด็จพี่ แกแหละ
ฆ่ามัน
ก็แกนั่นแหละแกยังไงเนี่ยฮะโอ๊ย
โอ้กษัตริย์เพชรฉลัด ท่านเสียท่าแล้ว ถ้าอย่างนั้น อย่าอยู่เลยอย่ามีชีวิตเลยเฮ้ย
นี่ยังไม่ได้โดน
เป็นลม
อุ้ยตายแล้วจ้องจะตายอย่างเดียวเอง เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมคะ เพื่อเสด็จพี่ของหม่อมฉัน
ทำไม
ฉันจะยอมสละเป็นเมียฝ่าบาทแต่มีข้อแม้
มีข้อแม้
ใช่ถ้าได้หม่อมฉันแล้วถ้าดีก็บอกกันต่อๆไปด้วย
ถ้าไม่ดีล่ะ
ไม่ดีก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อจะได้แขกคนอื่น
เป็นยังไงแล้วฉันเป็นคนปากโป้ง
นี่เธอแต่งหน้าจังเลยเนาะ
ของไม่ดีจะมาบอกว่าดี
เธอสุดจะไปพูดล่อลวงไว้ก่อน
เสด็จพี่พี่คะ
ว่าไงจ๊ะน้องสาวคนสวย
ปล่อย สามีหม่อมฉันนะพี่คะ
ปล่อยเสือให้เข้าป่าเหรอ แล้วปล่อยจระเข้ให้ลงน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูตัดลิ้นจระเข้
เสด็จพี่คิดดูสิคะถ้าเกิดฝ่าบาทอยู่ด้วยเราไปครองรักกันเสด็จพี่จะมีความสุขเลยในเมื่อมีก้างของเราปล่อยให้เขาไปนอกเมืองก่อนดีกว่า
ปล่อยเขาไปนอกเมือง
ใช่
แต่เสียใจถ้าอย่างนั้นแยกอยู่เลยตายเถอะ
เสด็จพี่ หม่อมฉันขอนะพี่คะ
ขอ
ขอไว้ ชีวิตเสด็จพี่หม่อมฉันด้วยนะพี่คะ
ชีวิตนักมายากลคนนี้นะเธอขอ
ใช่แล้วพี่คะ เพราะเขามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะพี่คะ
นะ ถ้าเขาหนุ่มๆสักหน่อยฉันก็จะปล่อยไป นี่มันแก่มาอยู่มานานแล้วตายแม่เขาเถอะ
เสด็จพี่พี่คะ ถ้าเป็นอย่างนั้น หม่อมฉั
อย่าสู้นะ
นฆ่าเลยไหมคะเสด็จพี่ ไม่หม่อมอีนี่มันยุแยงไปคะ
แม่จ๋ายายจ๋า ถ้าใครอยากให้ผมฆ่าฟิลิป นักมายากลตบมือหน่อยจ้ายายจ๋า
อย่าตบนะเพคะ อย่าตบนะคะ
โอ้ ไม่ตบกูจะตบมึงเนี่ยแหละ
เอาอีนี่แทน
ขอบคุณมาก ชีวิตมึงจะอยู่เลยถึงเมียมึงจะสาวอย่างไรอย่าอยู่ตายซะนะเฮ้ย <laughs> ชื่นอกชื่นใจซะเหลือเกิน
คัด
เก็บศพไป
คัดเอาต่อไปค่ะ รุ่นสามไปเปลี่ยนชุดเลยนะคะ ไปเปลี่ยนชุดเลยเอาอาร์ตเควันเตรียมตัวออกมา ฉากต่อไปเลย คัดต่อไป อาร์ตเควัน
เสด็จพี่เพคะทำไมคนดูเดี๋ยวนี้น้อยจังเลยนะเพคะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิพ่อครูแล้วอย่างเงี้ยเราจะพอค่าน้ำค่าไฟไหมเนี่ย
บ่นอะไรล่ะ
ก็ดูสิ เดี๋ยวนี้คนดูน้อยลงทุกวันเลย
ยิ่งเล่นยิ่งคนน้อย
ใช่
และรายจ่ายเราก็เยอะ แล้วพ่อครู จะเอาอะไรไปซื้อข้าวปลา ให้กินล่ะ
เอาอย่างนี้ เราไปปรึกษากันอีกทีนึงดีกว่านะ
อือหือ
ไปปรึกษากันดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ดีเหมือนกัน ไป
พ่อครู วันนี้ ไม่มีคนดูเลย พ่อครูจะทำยังไงกันดีล่ะพวกเรา
คือว่าพวกลูกๆอ่ะมาขึ้นเป้ากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ย มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
มีสิไม่มีคนดูขนาดนี้ยังมาเรียกขึ้นเฝ้าอะไรอีกล่ะ
เมื่อกี้
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะลองขอความเห็นใจจากแม่ๆอีกสักทีนึง เผื่อวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะไปตามคนมาดูพวกเรากันเนาะ
ได้ธันวาสู้เลยลูก
แม่จ๋าพี่จ๋า วันเนี้ย พวกเราการแสดงลิเกกัน ไม่มีความสุขเลย เพราะไม่มีคนดู ถ้าไม่มีคนดูแบบนี้เนี่ยพวกเราคงอยู่กันไม่ได้
ช่วยไปตามญาติๆมาดูลิเกด้วยนะจ๊ะ
เป่าประกาศกันให้ทั่วเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้บอกต่อนะครับมากันเยอะๆนะ
ตบมือ
ลูกๆทำความเคารพเสด็จพ่อสิเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
เป็นไงบ้างคะเสด็จพี่ ลูกๆเราโตกันหมดแล้วคะเสด็จพี่
เห็นลูกๆลิ้นแหมมันชื่นใจจริงๆนะเสด็จน้องทั้งสองคน ทั้งน่ารักและทั้งหล่อเหลา
แต่ก็
ใจเสด็จพี่นะพี่คะแล้วแต่เสด็จพี่จะเห็นสมควรนะพี่คะ
ว่าไงคะเสด็จพี่
ฉันคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าต่อไปในภายภาคหน้าธันวาคนนี้ก็จะมาครองราชย์แทนเรา บ้านเมืองของเราจะได้เจริญรุ่งเรือง
ถูกต้องจ้ะเสด็จพี่
แหมเสด็จพี่ชอบความคิดนี้เหลือเกิน ดีมากๆเลยจำเป็นที่จะต้อง
เสด็จพี่พี่คะ ลูกเรายังเล็กอยู่ไหมคะ
มันก็ต้องฝึกตอนนี้แหละไม่ฝึกตอนนี้เธอจะให้ลูกฝึกตอนไหนละจ๊ะ
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน เพื่อประโยชน์ของลูกของเรา นะอย่าเถียงกัน
คัดหยุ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 ดถือไม้ไว้ก่อน สุริยาสุริยามา
ธุระอะไร ที่ให้ข้ากระหม่อมขึ้นเฝ้าพระเจ้าค่ะ
คือว่าลูกเราตอนนี้ก็ เป็นหนุ่มแล้ว เราอยากจะให้เจ้า
รูปร่างหล่อ ดีนะเหมือนพี่ ถ้าเหมือนเขาก้าวกระหม่อมขี้เหร่ตายเลย
ถือว่าเป็นโชคดีของเด็กกันแล้วกัน
เป็นบุญ ภาวาสนา
เอยซึ่งยังพี่ จะขึ้นเฝ้าพระสามี
เสด็จพี่เป็นไงบ้างไหมคะ
จะดีกว่า
ก็
ไม่รู้ว่าพระสวามีเราหายหน้าหายตาไปไหน
อากาศมันจะร้อนวันนี้
เราตรงไปยังซึ่ง
เสียงใครนะข้างนอกนะเพคะเสด็จพี่
ชายคา
นัดใครมาอีกแล้วเนี่ย
หายหน้าหายตา ไม่มาเลย เปิดประตูเข้าไปเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ตายแล้ว เสด็จพี่เสด็จพี่ไปก่อนเสด็จทำไมเสด็จพี่ไม่ไปหาหม่อมฉันเลยอ่ะ
เสด็จพี่ระวังนะเพคะระวังนางจะเขมือบ
อย่ามาเบียดมากนะ
ทำไมหรอ
เสด็จพี่กลัว
เห็นไหม
ตายแล้วดูเสด็จพี่ว่าหม่อมฉันอย่างนี้สิพูดไปเลยว่าเสด็จพี่จะเลือกใคร
ระหว่างอีด้าประจวดเนี่ยกับนางฟ้าอย่างของฉันเนี่ย
อุ้ยตายแล้วว่าที่มาจวดเธอเลยอีปลาหลด อุ้ยตายแล้ว
เอ้ยเสด็จพี่
เส ด็จพี่เรียกพระมเหสีอีจวดอีหลุด เรียกน้องเหรอคะ
เสด็จพี่
อะไรให้มันดีๆหน่อยอยู่ในวังในเมืองเนี้ย
เสด็จพี่
รู้ไหม จวดอีหลดอะไรก็ไม่รู้เสด็จพี่นี่มึนหมดเลยคำนี้
เอาอย่างนี้ดีป่ะไหนๆแล้วก็มีผัวคนเดียวแล้วแบ่งคนละครึ่ง เสด็จพี่ไม่ออกความคิดเห็นอะไรเลยเสด็จพี่จะเลือกใครบอกมาเลยนะ
ก็เธอบอกให้เว้าไปทางโน้นมันก็เว้าไปหมดแล้ว
นั่นนี่ว้าวไว้ถึงก็ดึงมาทางนี้
เห็นไหม ก็เธอไม่มีแรงดึงเนี่ยดูตัวเธอสิ
ทำไม
ยังไงสู้ฉันก็ไม่ได้ ปูนซีเมนต์ตาช้างนะเธอเคยเห็นไหม
โอ้โหอย่างหนาเลย
แน่นอน แล้วหล่อนล่ะ
อย่าทะเลาะกันอีกนานไหมแม่เอสีเสด็จพี่จะได้นั่งก่อน
เสด็จพี่
เสด็จพี่ต้องช่วยลุ้น
อืม
แล้วก็ก้มหัว นะฮะปึ๊บแล้วก็ไปเลย ตามมาค่ะตามมา พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็นั่ง ท่าเดิมท่าจะสอน อันนี้มาข้างหลังนะยืนออกมาข้างหน้า ปึ๊บ แล้วก็
เชิญเชิญ เดี๋ยวนะคะพี่เสือด้วยนะคะพี่รัก เชิญเชิญคุณพี่ค่ะ ขยับมาอีกนะคะขยับมาอีกนี่ชิดมาหน่อยลูกชิดมาหน่อย พร้อมนะคะ5 4
กดไลค์
กดไลค์ค่ะ
กดไลค์
5 4 3 2กดไลค์ค่ะ เอามือลงทีนี้เอามือลงยิ้มเฉยๆอีกรูปหนึ่งยิ้มหวาน
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานยิ้มหวานลูกแน็กแน็กยิ้มหวานลูกยิ้ม
5 4 3 2
ยิ้มหวานลูก
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะ สองท่านนะคะขอพี่ฟิลิปนิดนึงแล้วก็กับน้องยุ้ยหน่อยนะ
หัวหน้าลิเกผมหน่อยหัวหน้าลิเกผมหน่อย
ไม่เดี๋ยวให้พี่ฟิลิป
ครับผมฟิลิปมายากลนะครับ ก็มารับบทเป็นเจ้าของโรงลิเกนะครับพลิกบทของนักมายากล นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับโอ้โหนะครับตื่นเต้นบอกตรงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณนกเอี้ยงนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับผมในการแสดงครั้งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านแฟนคลับของฟิลิปมาดูกันนะครับ
ที่น่าสงสารลิเกหลงลงและเป็นผีด้วยน้องยุ้ยค่ะตบมือหน่อยพระเอกจากภาพยนตร์เรื่องเสียนสยองนะคะและดารารับเชิญกิติมศักดิ์ค่ะขอตบมือกับพี่ฟิลิปมายากลค่ะ เบอร์หนึ่งของประเทศไทยที่ร่วมจิตอาสานะคะพระเอกดาวรุ่งอีกท่านหนึ่งนะคะทั้งเป็นนักร้องนักดนตรีน้องอาร์ตเควันค่ะ และนางเอกของเรานะคะ น้องอุ้ยอ้ายค่ะ และนะคะนางร้าย
มองตรงกลาง
ช่วยขนช่วยอะไรจัดของปัด ฝุ่นปัดอะไรอย่างนี้ไง
ช่วยทำให้มันลกหน่อย
มึงดูในบทสิ หญิงดูในบทใครใช้ไวเลสบอกเลย